กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Want to Play Game ฮะ สำหรับวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม World War Z นะครับสำหรับท่านใดที่ยัง ไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วขอเชิญรับชมเกมนะบัดนี้ครับไหวเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยซอมบี้แม่งโหดเกิน
โดนตบล่วงเป็นมะม่วงเลย
เริ่มใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย chapter สองไอ้เหี้ย ยังไม่ผ่านเลย
This can't be good.
แป๊บนึงแป๊บนึงกระตัก
เมื่อกี้
Roy! Roy, open up! Open the door, you twat!
อะไรวะขนสากแบบจับอาบน้ำใหม่มั้ง
Roy!
ทำไมเริ่มมาเป็นอูซี่วะไม่เข้าใจ
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
We'll check it out. Stay on the radio. We ain't alone.
ศูนย์กับหก
Eyes peeled. There's a hider.
Where are you, creep?
บอกเลยนะแค่ hard ก็ยากอยู่นะ เฮ้ยเฮียมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไปเกอร์ไหม
เฮ้ยใครยิงไฟใครยิงไฟอุ้ยใครยิงไฟ
อะไรวะเนี่ย
Are on timers. Have fun.
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสับสับคัดเอาไว้หน่อยเฮ้ยกดผิดลืมไปมันไม่ได้ mark
โอ้ยระเบิด สับแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
Friendly fire!
แจ็คไปเออ
เห็นนะ สับเบเกอร์ละ เบเกอร์สองสับแล้ว เกมไวดีกว่า
ไป
จะได้เป็นจะได้ไป chapter สามดีกว่า โอ้โหเฮียโคตรพองเลยตามเฮียกว่า
มานี่มานี่มึงอ่ะ มึงมานี่
Tell me there are no more gates.
Only the pearly ones, boss.
ว้าย
ปีนแล้วกูปีนไง
We have a screamer!
เจอแล้ว
เหี้ยตัวกรีด
Guys, catch up with
เฮ้ยถึกจังวะ
Ginger fella, about five seven. He owes me money.
ไป อุ้ย
ดอกเอ้ย
มาเลยมาเลย
เปิดประตูทำไมกูเปิดให้ เหี้ยนี่
นั่นแน่แม่ง ซิกแซกเหรอไอ้สัตว์ตายไหมมึง แหมอ้าวไอ้หนึ่ง
Alright
ลูกเลิกไม่ได้เติม คือ
ตอนนี้มีบาเลตใครเอาไหม
ไม่เล่นยากที่ผาย
We've reached some kind of station.
Oh, my little hatchlings have reached the sea. There are two control rooms here. Use the one on the right.
ตัวนี้ดีกว่า
I found a heavy weapon.
โอเค
แล้วตรงนี้มีร้อยเอ้ยร้อยนัด
หนึ่งมาเอาอะไรนัดดิ
ไม่ผมมีปืนไอ้นี่อยู่อ่ะอยากลองเล่นปืนอะไรไม่รู้
โอเค
ร้อยนัดนี่มันเป็นปืนมันปืนปืนสองปืนสาม
เอ้ยตรงนั้นมี นี่
ฮะ
อ่ะ
ร้อยนัดเป็นปืนปืนสองหรือปืนสาม
ปืนสาม
โอเคงั้นไม่เอา
โอ้โห
เฮ้ยยักษ์มา
ร่วงมาละ
อ๋อ
ปืนอะไร
ใครล่วงวะนั่น
ตบกูตบกูทำไม กดใครก็ได้กดเริ่มเลย กดเริ่มได้เลย
A door charge.
ติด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  ตึบ
I hit the switch. It's working.
Coming.
ล่วง
ตรงนี้มียายาเล็ก
อันนี้ไม่ได้ยานี่ อันนี้มันไอ้กระสุนระเบิดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สำคัญมากยิงตัวตื้อๆตายง่ายเลย
ๆอ๋อ เออว่ะ
ใช้ปืนพกทำเหี้ยอะไร
แล้วค่อยยิงก็ได้รอให้มันมาปีนก่อนแล้วค่อยยิงมันจะมันจะมันจะไม่เปลืองกระสุน
เฮ้ยเจอแล้ว เฮีย
Don't shoot!
กูเต็มเลยด้วย
Lord, give me strength.
สบายดี
Oh, that was beautiful! Bravo! Choo-choo! All right, now,
เอ
come over to the next control booth and get the other door open for me.
เดี๋ยวรอไปด่านเมื่อกี้ก่อน
We each have a calling in life, love.
ปืนสามไม่ reload ไม่ได้
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
Maybe the vents are connected. I'm gonna take a look.
ถึงเวลาอีกแล้วสินะ ถึงเวลาอีกแล้ว
อะไร
Let's give it a try.
อื
เล่นเล่นจบหนึ่งอะไรวะหนึ่งด่านหนึ่งแมปก็หนึ่งแมตช์ก็เหนื่อยแล้ว
ม
Ooh, a powerful weapon.
เฮ้ยไอ้นั่น ช้าวะไอ้อ้วน
Can anyone spare a med kit?
ช้า
เอ้ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะช้าไอ้อ้วนช้าวะ
แป๊บ เล่นเยอะ <laughs> เล่นเยอะ รีบไปไหนเนี่ย
สวย ไม่รีบผ่านไงจะได้เล่นด่านต่อไป
ใช่
เออเสียงเสียง
เออโดด
There's a creeper near. I can feel it.
อุ้ย เชี่ยตกใจเลย
Oh, that's better.
Watch it. Toxic gas down below.
ลูโม
มีพกรัวกับพกลูกซองใครจะเอา
ว้าวเหี้ยนี่มันระเบิดนี่หว่า
ไปหลัง เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้หนู
เอา
หนูอ่ะ
I'm reloading.
เฟรมเมอร์อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างแป๊บนึง
The screaming is
I think it's only clearing the top floor.
ล่วงมาละ
ใครต้องการลูกไฟมั่งจะทิ้งละเฮ้ยเหี้ย
Next level's gotta be aired out before we drop down.
ตาย
Loading ammo!
Keep your eyes peeled, something's off.
ไอ้เหี้ย
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Look for the key. Check bodies.
ไปไปเอากุญแจ กัน
Where are you, creep?
ตามผมมาหน่อยครับเอ้ยคุยไอ้เหี้ยมึงเอาคุยกัน
Zeke don't seem to give a damn about the gas. I just pressed the dead
แล้วตรงนั้น
didn't find the key. Got the key.
โอเค
Moving to control panel.
ไปเปิดพัดลมได้เลยเน็ต
Fans are clearing the gas. Let's head down a level.
ไปลงข้างล่างได้เลย
บ่ต้องห่วงต้องหา
เสียงอะไรวะนี่ไงไม่ใช่
ข้างล่าง
I'm getting real tired of this. Find that goddamn key. I saw corpses one level down, but there's still gas.
เดี๋ยวเวลาไปเอาอันนี้อีกอะ
Gas bag!
ข้างล่าง
โอ้
There's a creeper near.
ไอ้เหี้ยหลาย ตัวจังอะ
I can feel it.
โดนตบล่วงไปแล้วจ้า
Somebody kill this thing! Thank you. Look what I found.
เอ้ยยักษ์มาวิ่งวิ่งถอยอุ้ยอีกูโดนสวยดีมากบอท
โอเค
วิ่งละ
เออโอ้โห
เดี๋ยวลงไปเอากันเดี๋ยวลงเอาคีย์ก่อน
โดนละ เวน
Rest in peace.
นะเดี๋ยวลงไปเอาเอาคีย์ให้นะแป๊บนึงยิงคุ้มกันให้หน่อย
Oh my god.
Reloading!
No key.
อุ้ยทีเดียวเลย
อืมมันง่ายไง <laughs>
อี
แล้วนะเปิดละไปลงล่างกัน
ไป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 
เอ้ยใครมีตีโฟอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไว้เปิดห้องรับเลย
มี
รับแล
อยู่
อืม
แล้วไม่ไม่มี
โอเค วิ่งเลยวิ่ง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 
วิ่ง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 
อย่าไปยิงเยอะอันเนี้ยตอนเนี้ย
วิ่ง
ยิงเปิดทางเดียวไม่ต้องรีบมารีบมารีบมาเฮ้
เฮ้ยปืน
เอา
ลบ
มาอย่างวะน่ะ
ลบกูตาย <laughs> เหี้ยเอ้ยเยอะจัดไปเลยพี่ไปเลย
โอ้
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบจังหวะนี้ไม่ต้องชุบแล้ว
มาแน่
เฮ้ยพิษ
อืม
เอออย่าอย่าอย่า
เฮ้ย เหี้ยเหี้ยพิษจะไม่หมดอีกเหรอวะ
เออ
ตายละ
Someone give me some meds. Need meds.
ใครวะน่ะ
เออรีบมารีบมา
วิ่ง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 
ยิงวิ่งขึ้นมาเร็ว
วิ่ง
ไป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 เร็วเร็วเร็วยิงยิงระเบิดไปไปเข้ามาสวย
กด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 ติด
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาพ่อมา
อ่าเปิดแล้วโอเค
แป๊บนึง
อ่ะ
เฮ้ย
เต็มใจพร้อม
เหี้ยอะไร เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
พยงยา
ขอสองนะ
These meds will help.
อ่ะเอาไปดิ
เก็บไม่ได้
เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่มเลือดให้ใครวะ
อ๋อหนึ่ง
ไม่รู้ใครมายืนใกล้ ผมปุ๊บแน่
It's not too bad.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออใส่เพิ่มเลยกูวะ
อย่ามายืนใกล้ผมสิ
I needed that.
เอ๊
โธ่อย่าปั๊มเลือดตัวเอง
กู ยืน
เมื่อกี้ปั๊มเลือดให้ใครไม่รู้อะเมื่อกี้ไม่รู้ปั๊มเลือดให้ใครอะ
ยืนอยู่เฉยๆเนี่ย บอทปะ
ไม่รู้เลือดเต็มกันทุกคน
เราเลยไม่เต็มเลย
Right here.
หายไปสองหลอด
Vent might get us back to the train.
ถ้าเลือดน้อยปั๊มมันไม่เต็มอยู่แล้ว
Want to think about where that yellow crap came.
วาย
ปืนปืนที่นี่แรงมาก
โอ้
วิ่งเหรอ วิ่งแบบวิ่งเลยเหรอ
อืมนี่มาละ เฮ้ยใครมันมาฝังกระสุนวะ เอาแล้วอันเนี้ยยาก
ยากอีกแล้วเหรอ
Everyone here?
กูจะผ่านไหมเนี่ย
We're in the main
ผ่านผ่านผ่านเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
Well, I've underestimated you. If I was a
อันนี้ไม่เคยเล่นนะ
just lost my ass.
วู้ฮู้
คล้ายๆกันอะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเริ่มนะ
โอเค เออคล้ายๆกันเลยวะ
อันเนี้ยเราต้องอันเนี้ยเราจะต้องคุมกันคนอะ
เหมือนกันเลย อุ้ยไอ้เหี้ย เอ็ม โฟร์ ชอบชอบเว้ย ไอ้เหี้ยร้องอยู่ได้
แต่ก่อนเด้อ
Reloading!
ยังยัง ยัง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  อุ้ย
Automatic turret up and running.
เฮ้ยตอนนี้ลูกกระสุนไฟนะ
Bull!
โอ้เนี่ย ระวังหน่อย
บูบรูบรู
อันไหนอะ ไอเนี่ยเนี่ยใครมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
Never go down.
ใครมี ซีโฟ มาที่เราหน่อย นี่นี่ห้องห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้มาแปะห้องนี้หน่อย
โอเค กดไงวะ กดสี่เหรอ
นี่นี่นี่ห้องเนี้ย อ่า
Can anyone spare a med kit?
Let's go ไปละ
ยืนเอ้ยยืนยืน
Breaching the door.
ไม่ยืนไหมอ่ะ โอเค
อะไรวะ
มีอะไรอ่ะ
อะไรอะ ไม่ใช่
This might slow me
เนี่ย
เนสใช่ไหม
down.
มันจะมีของอะ
I found a heavy weapon.
A lot better than nothing.
เอออุ้ย ทำไมตัวกูมันชอบฉีดยาตัวเองวะฟีดฟีดฟีดไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ จะเปิดเนี้ยใครจะมาคุมไอ้นี่ คุมปืนกลนี้สองร้อยนัด
Ooh, a powerful weapon.
ไหนวะห้องไหน
ฝั่งนี้ เรามันต้องมีคุมกันสองฝั่งอ่ะ
อ๋ออ๋อ
Gotta be
ให้น้องหนึ่ง
โอเค กดเอาเลยนะ
อะไร
ก็เลยพร้อมละ
ฝั่งไหนเนี่ยมาฝั่งไหนวะ
นี่นี่มันมาฝั่งโน้นข้างหลัง
Now drive.
ตอนนี้มาข้างหลัง
มาข้างหลังแล้วผมหันไงอ่ะมันอยู่แบบเนี้ย
Looks like Black Friday in here.
โอ้ย มาแล้ว
หนึ่งหนึ่งไปอยู่เอ้ยเนทอยู่หนึ่งก็ได้ อยู่คนละฝั่งเลย
ผมยิงไม่ได้
ออกมายิงธรรมดาก่อนก็ได้
อ๋อ
เน็ตเน็ตยิงตรงรถไฟหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เอาเหรอ
อ่าต้องยิงคุมกันรถไฟไว้อะ
อ๋อคุ้มกันรถไฟ
ใช่
โอเคโอเค รู้เรื่อง มาอีกแล้ว
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks! <laughs>
ว้าว ว้าวไอ้เหี้ยยักษ์ไอ้ยักษ์
ไหนเอ่ย โอ้โห้
โอ fuck you bro.
ได้ละ
ไอ้เหี้ยแม็กหมดโอ้ คุ้มกันหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
อย่ามายุ่งกับรถไฟกู
ด่านเนี้ยมันจะยากกว่าด่านที่แล้ว
กู
Why?
เอ้ยคุ้มกันรถไฟ
ผมกันชีวิตตัวเองก่อนตอนนี้
<laughs> อุ้ยไอ้บูมา ตาย
เอ้ยน่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยจบละ
กูไม่อยากคิดเลยสภาพ hard แม่งจะเป็นไงวะ
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
เอ้ยมาทิ้งเราอ่ะ
เออ
Whoa, whoa, jeez!
อืม ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
อ่ากันตีน
Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on the bloody train.
กันตีนไอ้สัส
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
เหี้ย
อ่าของแท้
เอ้าเฮีย เข้าไปทำเฮียอะไรล่ะ
victory ทะเล ทำไม normal นี่ไอ้เหี้ยยาก
ในคิดสภาพ very hard จะเป็นยังไงวะนะ
โอ้โหเอ้
น่าจะเป่าทีเดียวอ่ะ สามตัวตบหัว หายวับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะฮะ แต่บุญที่เราทำมายังมีเรากันอยู่ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณที่รับชมรับฟังครับ บ๊ายบาย